สวัสดีค่ะช่องแม่ดากกอกนะคะนี่นะคะแกงหน่อไม้ก็สุกแล้วนะคะ วันนี้แม่ดาจะตักไปให้ลุงพลป้าแตนนะคะ เพราะว่าลุงพลป้าแตนก็มาแล้วนะคะ ก็แกงหน่อไม้ก็ สุกพอดีนะคะ ร้อนๆเนาะ
ว่าเสียงจะมีผมไหม ต้นไม้ผู้ใดนอนหล่น
นี่นะคะ จะเอาไปส่งให้ลุงพลป้าแตนนะคะ แกงหน่อไม้ร้อนๆค่ะ
มันตัวมาบ่เห็นมันอยู่กลางทางเลยออกเข้ามา
เลี้ยงไปตักเอาได้เลยอยู่ในหม้อ แกงหน่อไม้จ้า เปิดตู้หน่อยลูก เปิดประตูหน่อย ลุงป้าอยู่ไหม อยู่ข้างในไปข้างหลังบ่ เอาเอาถ้วยมาใส่หน่อยลูก เข้าไปข้างในเลยบ่ เข้าไปได้เลยบ่ลูก
แล้วมาแม่เมื่อกี้ให้ข้าวกับมา อ้าวผักอันนี้มันโอ้
เอาแกงหน่อไม้มาส่งค่ะ
มาแม่มาแม่
แกงหน่อไม้ร้อนๆมาส่งค่ะ
โอ้มากมาก
เปลี่ยนถ้วยให้หน่อยดิ
เออเบิ่งเปลี่ยนถ้วยก่อน
หยุด stop
แต่ผมยังไม่ได้เพลอ
บอก
ไม่ได้ถ่าย
อย่าอย่าร้านไม่ต้องไปเอา เอาใช่เลย ไปร้านไม่ได้อ่ะแค่ไปหรอ
ไม่ไม่ต้องล้างค่ะ
ก่อน
พอดีแกงเซตฮ้อนๆห้องอันคุณบุญญาภานะเพิ่นเหมาค่อยๆแกงแล้วค่อยละแกงแจก YouTube จ้า
ไปไล่ข้างไม่ลา
ค่ะขอบคุณค่ะ
นี่นะคะ ส่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะลุงป้าก็ กำลังจะกินข้าวพอดีนะคะ
ไม่ได้หัวเปียก
ข้าวหนึ่งข้าวหนัก
นางรำไปกินแกงหน่อไม้เด้อจ้า นั่นไงแกงหน่อไม้ร้อนๆ ก็ เอฟ ซี เหมาให้แกง ไปกินเด้อ
ก๋วยเตี๋ยวหมด ไม่เคย เขาไม่เคยฝากเขาไม่เคยฝากใครหรอกเงินน่ะเงินคนอื่นเนี่ยไม่กระเงินคนอื่นกระเด็นออกจากกระเป๋าได้
ไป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 กินแกงหน่อไม้ ลุงมน ลุงมน แกงหน่อไม้สุกแล้วร้อนๆ
เออ
มาเด้อมาเด้อ ป้าคำสายได้แล้วบอกแกงหน่อไม้นะ กินแล้วบอก มาเด้อแกงหน่อไม้เด้อ แกงหน่อไม้ร้อนๆเด้อจ้า
ขอไข่แม่อากาศโบแหวนขอไข่สระอัว
ไปเอาแกงหน่อไม้มากินจ้าเสร็จแล้ว
จะอ่านว่าไง
มากับตัน
อะไรครับ
แกงหน่อไม้จ้า
โอเคครับผมขอบคุณมากครับ
จ้าตักมากินที่นี่ได้เลย
ไลฟ์สด นะฮะ เห็นมันคนกลางทางที่เดี๋ยวมาอ่านว่าอะไร ไอเราก็รีบจัดนะ
น้องก้าว น้องก้าวไปเอาแกงหน่อไม้มากิน
รีบเดินนะไม่ได้ดูเลยจิ้มนะครับ
อ๋ออิ่มแล้วบ่
นะฮะสวัสดีคุณเบญจพรสวัสดีครับคุณดาวนะ สวัสดีคุณบังออนนะครับผมนะฮะ
เอาไปส่งหมู่หรือบ่
แม่หมอปีโป้นะฮะขอบคุณครับนะฮะ
เอาไปส่งให้แต่ลุงพลป้าแตนจ้า
คุณสมพิษนะฮะสวัสดีนะครับผมคุณสุนิสานะฮะ
จ้า เราก็ตักไปกินได้เลยนะคะ
แม่นานะฮะสวัสดีนะครับผมนะฮะ
เสือ แกงหน่อไม้จ้า
ฮะ
ก็ยายเอาละไง
อ๋อ
อ๋อแกงหน่อไม้
ขอบคุณนะขอบคุณค่ะสองคนนี่แหละ
จ้า ขอบคุณคุณบุญญาภานะคะคุณบุญ
คุณบุญญาภา
ขอบคุณนะคะ
ค่ะเขาเป็นคนเหมาให้แม่ดา
อ๋อเหมา
โอ้
แกง
แกงหน่อไม้นะครับนี่นะฮะ
แก ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณนะคะได้แล้วนะเสือพาไปกับสมอนชาแนลนะคะ
ว้าว น่ารับประทานเป็นอย่างยิ่งนะครับ
ค่ะแกงร้อนๆเลยนะคะ
มาแม่ขอบคุณหลายๆเด้อ
แกงหน่อไม้นะฮะเอฟซีจากช่องแม่ดานะคุณบุญญาภานะครับ
คุณบุตรยาปาเด้อ กินข้าวกินข้าว
ค่ะต้องขอบคุณคุณบุญญาภานะคะ
คุณบุญญาภานะฮะขอบพระคุณอย่างยิ่งนะที่
บุญญาภาจันทคายนะคะเขาเหมามะนาวด้วยนะคะ
ช่วยสนับสนุน ฮะ
นี่เหมามะนาวด้วยนะคะมะนาวก็
อ้าวมีมีมะนาวด้วย
ค่ะมะนาวก็ใครอยากได้ก็หยิบไปเลยนะคะ
อ๋อนี่นะฮะมะนาวด้วยนะครับ
ทั้งเหมาหน่อไม้ทั้งเหมามะนาวด้วยนะคะเขาใจดีมากๆเลยค่ะ
เดี๋ยวหาถุงใส่ยาย
เอาไปทำไอ้นั่นน่ะ
เอาไปเลยค่ะทำ
ทำน้ำชากระชายนะ
กินกับเกลือทำน้ำมะนาวก็ได้ทำ
โอเคนะคะ ขอ
นั่นแหละนั่นแหละไว้ทำน้ำกระชาย
ทำได้หลายๆอย่าง
เดี๋ยว
มะนาวน้ำ
ค่ะ
ขอทะถุงก่อนนะคะ
ผึ้ง
ค่ะขอถุงมาใส่ได้เลยนะคะ
ขอถุงแม่ร้านนี่แหละ
โอเคนะฮะขอบคุณนะ เอฟ ซี นะคุณบุญยภานะครับ
ใช่ค่ะ
น้องต้นอ้อได้ยัง
ยังค่ะน้องต้นอ้อยังไม่ได้
โอ้ยขำนะฮะนึก
เอาไปให้น้องต้นอ้อกันเด้อคัน
นึก
จ้า
นึกแล้วก็ขำพี่เสือขึ้นหัวข้อนะ
จ้านี่ไงเหลือเยอะแยะ
เอฟซีก็ไม่มีใครบอกพี่เสือสักคนเลยเหรอเนี่ยพี่ว่าพี่เสือขึ้นหัวข้อผิดนะหรือว่าขึ้นแล้วพี่เสือลืมอ่าน
นะแม่ถิ่นอุตส่าห์แกงให้กิน
คุณกุหลาบสวัสดีครับนะคุณ
ขอบคุณนะแม่ดาขอบคุณแม่ถิ่นนะ
ต้องขอบคุณคุณบุญ
สวัสดีนะครับ
ขอบขอบคุณ
ญาภาแล้วก็
คุณหัสดีสวัสดีครับ
บุญญาพานะคะที่ทำให้ยูทูบเบอร์กินนะคะอันนี้สองคนนะคะ
ค่ะแล้วก็แม่บุญถินด้วยที่ช่วยกันกับ
กับเสือ
จ้า
คุณใบบัวคุณใจอรุณีนะ
พาไปนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะก็หนูนาสามแม่ครัวค่ะ
ผมคุณโชติการโชติชาใช่ไหมครับ
รัตนาดาเหลาก่อนนะคะ
กดให้แล้วเด้อน้องเสือนะขอบคุณครับนะ
น้องหมอลำนะคะ ยายมันคุณอ้อดีแกง
ของเจ้าล่ะของเจ้ายังไม่ได้
ขอบคุณทุกท่านนะครับอ่านไม่ทันนะฮะ
มะนาวนี่ก็จะไปทำให้น้ำยูทูบเบอร์นี่แหละ
พี่อ้วนอุดรนะพี่ดู
จ้า
กิน
หัวข้อก็ยังงงๆมันอ่านว่าอะไร
เอาไปเลยจ้า ถ้าเอาไปทำน้ำให้ยูทูบเบอร์ก็เอาไปหมดเลยจ้า
คุณหลายคุณสวัสดีสาว
ฮะ เดี๋ยวทำ
เดี๋ยวเอาไป
แก่แล้วจริงๆได้
ไม่ทันไม่รู้ว่าเขาจะสั่งวันไหนเผื่อคนอื่นก่อน
อ๋อ อ๋อเผื่อคนอื่นบ้างเนาะ
เผื่อคนอื่นก่อนถ้าเขาไม่มาเราค่อยไปเอามาเอา
คุณเอฟต้านะกีต้าบอกว่าน่ารัก
จ้า
โอเคไหม
จ้า
ถ้าไม่มีคนมาเอาเราค่อยมาเอา
โยนะวันนี้ทนายตั้มบวชที่วัด
จ้า
ได้
ห้วยปลากั้งจังหวัดเชียงรายนะได้รับฉายาทางธรรมว่า
ให้คนอื่นเขาเอาก่อน
อ่าแล้ว
พระทิตปุญโญนะแปลว่าผู้
สร้างมากินด้วยกันเด้อโจ้กินด้วยกันแกงหน่อไม้นะ
ตั้งอยู่แล้ว
โอ้ยก็ไม่ได้แต่ตักเธอเชียว
ร่วมอนุโมทนาสาธุกันนะครับนะฮะ ขอบคุณคุณสุริโยที่แจ้งเข้ามานะครับผมนะฮะ
เดี๋ยวหนูนาเอาไปส่งแล้วก็เอามา
คุณหญิงสาวเนื้อนะฮะสวัสดีนะครับ
นี่นะคะแม่บุญถินนะคะแกงนะคะ
สวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีทั้ง ยี่สิบแปดท่านในช่องยายสมอนด้วยนะครับผม
สามแม่ครัวนะคะช่วยกันหนูนา แล้วก็แม่ดานะคะแกงหน่อไม้หม้อนี้นะคะสาม
สวัสดี ห้าร้อยแปดสิบท่านช่องเสื้อผ้าไปนะ
ดวงใจนะคะรวมกันเป็นหนึ่งหม้อแกงหน่อไม้นะ
เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์นะครับนะ
โอเค
ค
คุณบัว
ขอบคุณนะ
ะ
ทองสวัสดีครับนะผม
คะ
ลุงปืนก็เอาไปแล้วบอกถ้าเรา
บุญรอดนะฮะกดให้เด้อนะ
จ้า
ปืนมา
อันนี้
ขอบคุณ
ตักแล้ว
ก็สอง
ครับ
จ้า
คนแล้ว
คุณเรีย
เอาแล้ว
นะคะ
กดให้แล้วแอดนะให้กำลังใจทุกช่องขอบคุณครับ
บอกแล้วเอามาแล้ว ลุงพลป้าแตนก็เอาไปให้แล้ว
คุณตุ้มเองนะพี่เข้าใจนะเพราะคีย์บอร์ดงองูอยู่ติดคอขวด
ก็ทีนี้ก็เหลือใครจะกินก็กินนะคะ
สาวบ้านไร่สตอรี่นะไทยบ้านนอกไปไหนแอดเสือกลับบ้านครับผมนะเสาร์อาทิตย์นะไทยบ้านนอกจะกลับบ้านนะครับผมนะคุณอำพรสวัสดีนะเสือ
ยายละไปไหนแล้วล่ะยายละ
ใจนะครับเดี๋ยวจะรบกวนสมาธิคนคนรำแล้วก็
มาค่ะมากินแกงหน่อไม้กันนะคะทีนี้
ช่องเพื่อนๆนะก็เลยไม่ได้กดไลค์นะไม่ได้เออไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะครับ
อ้าวเสือกินข้าวกัน
ครับผม
จ้ากินข้าวกันมี
ท่านใดที่พี่เสือไม่ได้อ่านคอมเมนต์เมื่อช่วง
กับข้าวเราก็มี แกงหน่อไม้นะคะแล้วก็มี
สิบนาทีที่แล้วที่เป็นการรำต้องขออภัยนะครับส่งมาใหม่นะครับนะ
ไข่เจียวนะคะนี่กับข้าวของเรามื้อนี้นะคะ
ขอบคุณคุณระเบียบนะครับผมกดไลค์กดไลค์นะฮะกด love กด love นะคุณแม่มณีสวัสดีจ้านะคุณบุญมีกดให้แล้วเด้อนะ
มามาแม่ถินมามามา
มามากินมากินแล้วสิมีแห้งทายกล้อง
ขอบคุณคุณกาแล็กซี่นะฮะคุณกาแล็กซี่โอทูนะแฟนพี่เสือคือยายสมอนบอกบอแม่นนะฮะ
มาค่ะเอฟ ซี แกงหน่อไม้เสร็จแล้วนะคะคุณบุญญาภา
เป็นแม่ค่ะ
ยายสมอนนั้นเป็นเพื่อนแม่นะ
มากินแกงหน่อไม้ได้เลยนะคะ
เป็น
ลูก
แกงหน่อไม้
แม่
เสือไปช่วยคุณนันหน่อยแกไลฟ์สดอ้าวทุกคนนะฮะ
ร้อนๆนะคะน่าอร่อยนะคะนี่ ใส่ใบยะนางเขียวๆแบบนี้นะคะอร่อยมากค่ะ
ช่วยไปดูช่องนันชาแนลนะฮะนันชาแนลนะครับ
นันชาแนลนี่ผู้หญิงใช่ไหม
เอาเนี่ยเอาไปตั้งเอาไปตั้งข้างนอกไป
ผู้หญิงที่เคยแจกเสื้อนะ
มาค่ะมา
สวยๆใช่ไหม
อ่
มามามา
เอาไปตั้งข้างนอกหนูนะ
า ใครที่ดูอยู่ตอนนี้นะครับใครดูอยู่ตอนนี้นะกระโดดไปหา
งานชา
อย่า
กดไล
ช่องนัน
เพิ่ง
ค์แล้วนะคะโอ้ยอะไรนะกดติดตามแล้ว
ชาแนลให้หน่อยนะครับตอนนี้พี่นันไลฟ์อยู่นะครับ
เดี๋ยว
นันชาแน
อย่าเพิ่งหมด
ตอนนี้แกไลฟ์สด
ลนะครับผมนะ
อย่าเพิ่ง
อยู่
นันชาแนลกำลังไลฟ์สดอยู่นะออกไปให้กำลังใจพี่นัน
ตักหมดเดี๋ยวกินไม่หมด
มันหิวป่านนี้มันสิกินบ่หมดอยู่
ชาแนลด้วยนะครับผมนะ
จ้
บ่
ยินดีนะยินดีช่วย
ากินลงเบิงก่อน
สนับสนุนนะยูทูบเบอร์ที่เป็น เอฟ ซีลุงพลอีกช่องหนึ่ง
หิวคือหยังนี่
จ้ากินเบิงก่อนว่ามันสิกินเบิดบ
นันชาแนลนะนันชาแนลนะครับ
่
ไหนชิมดูดิ
โอ้ขอโทษคุณมันไม่
จ้าซิมดูสิอร่อยไหม
มันหิวป่านนี้มันสิกินเบิดบ่เบิดอยู่บ่
โรคที่โคซาก่อนค่อยไปเจอกันน้องเสือ
อืม
อร่อยปะ
ครับผมนะฮะ
สุดยอดโอ
มันหิวคือหยัง
โควิด้ซาเมื่อไหร่
ดูเนี่ย
ครับ
เราก็มาเจอกันที่นี่นะพี่เสือก็คงยังอยู่อีก
เอ้าคือทาง
ซีซี Channel บอกว่าสุดยอดนะคะแกงหน่อไม้เนาะ
นานนะคุณละไมนะสวยไปที่คุณนันเราอ่านแล้วนะ คุณโอ๊ตอุดรสวัสดีครับน้องเพชรนะฮะคุณนานา
หนูนาซิมดู
หน่อไม้มันสดนะ
น่ารักนะส่งให้
โอ้
บ่เหลือ
ใจมา
หน่อไม้สด
อร่อย
ดอก
นะครับ
อ่อนเนาะ
แอดเสือขอได้
ค่ะมาค่ะ
บ่เหลือบ่เหลือ
ไม่ยากพอนะยายสมอนแฟนอ๋อไม่ใช่นะครับ
นี่นะคะต้องขอบคุณคุณบุญญาภานะคะที่
ยายสมอนเป็นเพื่อนแม่นะ
ใจดีมีน้ำใจนะคะ
โอเคบอกมาเลยจ้ะ
ช่วยเหมาหน่อไม้แกงให้ยูทูบเบอร์นะคะ
ยายสมอนเป็นเพื่อนกับแม่พี่เสือนะครับผมนะรุ่นเดียวกันกับแม่พี่เสือนะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่โกรธ
ไม่ใช่ว่าแต่ยูทูบเบอร์นะคะใครๆก็มากินได้นะ
นี่
นะฮะ
คะ
ไงแจ่วอยู่เนี่ย
ยินดีนะยินดีตอบคำถามนะครับผมนะพี่เสือถามลุงที่ทนายตั้มลาบวช
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ